รถธรรมดานะคะขบวนที่สองห้าสองนะ น้ำตกเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ประจวบคีรีขันธ์ปลายทางธนบุรีนะคะ สองห้าสองนะคะเดี๋ยวเราจะนั่งสองห้าหนึ่งออกมาเพื่อไปสถานีนครปฐมต่อนะ เราก็อยู่ที่สถานีธนบุรีนะคะเดี๋ยวเรารอเลี้ยวขบวนนี้ไปต่อนะ รถคอนเทนต์นะ ก็ในชานชาลารางที่หนึ่งนะจะมีโดยจากรถจากดีเซลวิ่งผ่านนะคะ โหรถจากดีเซลนะคะของขบวนที่สองห้าหนึ่งนะคะมาแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปเก็บขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะไม่รู้จะแซงกันไหมหรืออะไรกันไหมแต่ณตอนนี้ก็คือ ดูหัวรถจักรสับเปลี่ยนก่อนนะคะเริ่มเลย มาแล้วนะคะ จุ๊บมัว <laughs> ก็ถ้าเกิดใครติดตามช่องเรานะคะคันนี้ก็เคยแซงเรามาแล้วนะคะ แซงกันที่อยุธยานะคะขบวนที่สองศูนย์หนึ่งกับ ไอ้สองศูนย์สองกับสองสามสี่ นั่งคันนี้ไปที่สถานีกาญจนบุรีนะคะ แล้วก็ไปสับเปลี่ยนอยู่ที่วังเย็นนะคะ เพื่อทำเป็นขบวนท้องถิ่นต่อไป ไอ้น่ารักอะ แล้วก่อนสับเปลี่ยนอยู่กทนะคะ ตอนนี้มันอยู่นี่ละ ตอนนี้นะคะ ขบวนเราก็จะออกจากสถานี ธนบุรีแล้วนะ โอ้ ปู่ประทับปู่ ไปแล้วค่ะ เราออกจากสถานีธนบุรีแล้วนะคะ ไปเลยไหลไปไหลไป จะพูดตอนนี้เลยก็ไม่ได้ น่าจะเป็นเจ็ดเจ็ดแปดหรือเปล่า อุ้ยน่ารักไหมหมี สี่สองหนึ่งสาม นะคะรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะตอนนี้น่าจะจอดอยู่ที่สถานีนครชัยศรีนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งออกนครชัยศรีได้มาแป๊บหนึ่งนะคะก็จะ อุ้ยนั่นเขาได้ไฟสัญญาณส้มแล้วนะ กะว่าแบบจะแซงสวยๆซะหน่อยอะไรก็ ตอนนี้นะคะรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะ ทำไมไม่ได้แซงอ่ะ ตอนนี้นะคะรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะคะ เป็นหัวรถจักรของหนึ่งสามหกเมื่อวานนะคะ เริ่มเลย เป็นวันที่สามแล้วนะคะที่รถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งใช้หัวรถจักรของหนึ่งสามหกนะ ไปแล้ว ตอนออกสารยามาข่าวว่าตู้ดับนะ เริ่มเลย สี่สี่หนึ่งศูนย์น่ะพี่เข้าไปแจ้งไว้ ตอนนี้นะคะขบวนที่สองห้าหนึ่งนะคะตามตูดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเรียบร้อยแล้ว และดูขบวนที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดก็ตามตูดเราเช่นกันนะ ไม่น่ารักไม่วิ่งสี่สี่หนึ่งศูนย์ รถจากอันต้มเครื่องแคทเทอร์เบล่านะคะ ไว้น่ารักจังเลย ถามหาไอ้ต้านี่อยู่นะไปไหนเนี่ย อุ้ย เยอะ อือ เพราะว่าอยู่ทำไมมันตามตูดกันวะ เราก็ว่าทำไมตามตูดกันเนาะ
เมื่อออกจากสถานีนครปฐมไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีโค้งมะเดื่อเป็นสถานีถัดไปค่ะ
เน่า <laughs> ไปแล้วค่ะสี่หนึ่งสามหนึ่งนะ ไปแล้วค่ะ ระวังโต๊ะโคตรเดิน